นะคะ
สวัสดีครับกดแชร์ออกไปแซ่
10 กว่าปีที่แล้ว
เมื่อเจ้าแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเร็ว
ก็ยังระลึกถึงท่านอยู่
เพียงคนละ 9,999 แชร์
ที่ดีมาก
จัดของขวัญมา 9,999 ชิ้นเพียงเท่านั้น เร็วแซ่
เคยเชิญอาจารย์ทั้งสองคนนะคะ นั่งรถตู้
เร็ว
บ้านนั่งรถตู้ไป ทำพิธีกรรม
เวลามีไม่มากก็เข้ามาก็ไม่ถามกัน
งานให้นะคะ คุณออยแชร์หรือยังคะเอ่ย ถูกใจ แชร์ยังเอ่ย สองคนนะ
เร็วเซ่
นั่งรถ
คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม เจ้าแชร์ออกไปแล้วเจ้าก็จัดของขวัญมาสิ 9,999 ชิ้น
เพื่อนพิทักษ์เอ่ยไม่ใช่
ว่าไงสีเสริมสวย
แชร์หรือยังคะ
กดแชร์ออกไป
เป็นคำถาม
เวลาก็จะหมดแล้ว
สิ้น
เจ้าก็ไม่ยอมถามกัน
คนที่เราแชร์หรือยังคะ คุณบิวแชร์แล้วนะคะ
ขอใจอยู่ค่ะอาจารย์เร็วพิมพ์แชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเข้ามาข้าจะได้ดูให้เจ้าได้ เร็วแซ่ เร็วขอใจออกไป 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เร็วเข้า เจ้าทั้งหลาย คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์ออกไปแล้วก็แชร์ออกไปอีกสิ 9,999 แชร์ เข้าใจไหม 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น ถ้ามีเวลาวันพรุ่งนี้ จะมีออเดอร์ไหมแล้วเจ้าชื่ออะไรอ่ะ เจ้าชื่ออะไรออเดอร์อ่ะ ถ้าไม่รู้ชื่อจะไปตอบยังไงอ่ะ ไอแชร์แล้วแต่ไม่มีชื่อจะไปตอบยังไงวันเหรอเดี๋ยวดูให้วัน ไม่มีออเดอร์วันเลย ไม่มีออเดอร์รัน จะสอบภาษาญี่ปุ่นผ่านไหมคะ ไพ่บอกว่า ลอยลมไปเลย ไม่ผ่านลอยลม ไพ่บอกไม่ผ่านอ่ะลอยลมเลย เร็ว ชีเดเดแน่ฮะ <laughs> ชีเดเด เร็ว ไม่ได้อ่านหนังสือเลยก็จะ